เลยว่าไม่เอามา
บรรยากาศแบบนี้ใช้เตาแก๊สไม่ได้แล้ว
ทำไม
แบบนี้ดี
เออเราว่าแบบนี้มันเรียวดีไหม แล้วเรารู้สึกว่า เตามันต้องเป็นแนวยาวๆทำไมล่ะ ได้ไหนเลยถ่ายคลิปแน่เลยเนี่ย
ถ่ายสิ เรายังอยู่ในช่วงบรรยากาศปีใหม่อยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปสะบักสะบอมที่กาฬสินธุ์มาไป
ใหม่แล้วก็ยังมาใหม่อีก
เออมาใหม่อีกที่นี่
สองอาทิตย์อ่ะ อีกสองอาทิตย์ถึงจะหมด
คุณนายนุชนะคุณนายนุช นี่ฮะ เอฟ ซี ถามคุณนายนุชเห็นหน้าชัดๆข้างนี้เอ้ยอุ้ย
หน้าผู้ให้ค่ะหน้าเพิ่งกลับมาจาก
ให้เดี๋ยวให้
กาฬสินธุ์ค่ะ
อยู่ที่สวนคุณนายนุชครับ
ซื้อมาจาก
เขินกล้องหน่อยนะคะเห็นกล้องแล้วจะเขินๆเอฟ
คนละ
ซี ลุงตุ้มเยอะ
วันนั้นไอ้เจ้าลีฟกิน
เดี๋ยวนี้ เอฟ ซี ลุงตุ้มอ่ะ
เจ้าลีฟกิน
ที่ที่เห็นก็เขาจะถามคุณนายนุชคุณนายนุชเนี่ยเรียกคุณนายนุชกัน
นี่ไง
เขาเลยเรียกตามพี่เลยเป็นหนูกลับต่าง
หมดเลย
แต่ว่ากระมัง
จังหวัดเขาก็เรียกคุณนายหนูงงมากใช่
อะไร
ไอ้จ่าขึ้นมาแล้วได้ปลาแน่นอนเลย
ทรงมันได้ทรงมันได้
ส่งมันได้
นะฮะน้องๆก็มาแคมปิ้งกันวันนี้
อะไร มา
วันนี้นอนนี่ป่ะ
เมื่อยแล้วจับมะม่วงเมื่อย
ไม่นอนใช่ไหม
บ้านก็อยู่ใกล้ๆนี่เองค่ะ
อ่า
อยู่อะไรนะเธอ
หนองเหียง
หนองเหียง
อยู่หมู่อะไร
อยู่ตรงแถวแถววัดสามเอ้ยไม่วัดสะคอง
อยู่ซอยห้าอะไรม่วงม่วงซอยห้า
อ๋อวัดสะคอง
วัดสำภาวาเลย
อยู่ใกล้ๆนี่แหละ
ใกล้ๆนี่เองค่ะ
เก้ากิโล
นะฮะ ปอทำอะไรปอ
จับมะม่วงค่ะ
หิวแล้ววะ
เดี๋ยวสิจะริมโลก
ลุงตุ้มก็ขี้เกียจลุกอ่ะลุงตุ้มนั่งเก้าอี้แล้วอ่ะ
บริการได้เอาไหมมีแต่นักเก็ต
เอาไหนบอกค่ะเดี๋ยว
เหล้าลุงตุ้มก็ไม่กินวันนี้
เออทำไมไม่กิน
ลุงตุ้มให้ให้ทางสายยาง
ใส่ไฟไปตรงนู้นก็ได้แกะเม็ดฟักทองใส่จาน
อ๋อ นี่
ไม่ต้องแกะจานเดียวกับพอ
อืมค่อย
เพราะว่าว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลย
ว่าจะต้มน้ำทำยำอยู่ใช่ไหม
น้องๆก็มีความสุขนะครับด้วย
เรียวๆเลยค่ะ
มีที่อยู่หนึ่งไร่แล้วก็ลุงตุ้มมาจัดการให้ทุกอย่างต้นไม้เริ่มโตขึ้นแล้วระบบน้ำดีเขามีความสุขแล้วก็
ดีมากเลย
มีลวกเส้น
สร้างศาลาให้ ไม่สร้างให้หรอกอำนวยการให้แต่เงินเขาจ่าย
ลุงตุ้มช่วยได้เยอะเลย
สร้างให้เหมือนแบบว่าไม่เสียตังค์
อืม คุยหน่อยไม่ได้เหรอ
คุยหน่อย
เนี่ยสวนพี่หนุ่ยเลยตรงเนี้ย
โอ้ยลุงตุ้มช่วยได้เยอะมาดูแลให้เยอะเลย
นะยุ้ยคะสวนพี่หนุ่ยเลย
เราก็ทำงานไป สบายใจ
สวนพี่หนุ่ยอะสวย
ไอ้ เอฟ ซี ลุงตุ้มที่อยู่ใกล้ๆนี่นะก็วันนั้นเจอที่ร้าน ร้านข้าว
ค่ะ
เขาเข้ามาทัก เขาบอกอยากจะมาดูสวนทุกสวนแต่ได้ยินกิตติศัพท์ลุงตุ้มดุ ดุว่าวะ
ก็
เขาบอกไม่กล้าดุ
ทรงดุ ทรงดุ
แล้วแต่สถานการณ์นะเนี่ย
แล้วแต่คน
เอออยู่ในคลิปเราก็ไม่ได้ดุแต่นอกคลิปเราก็ดุเอ้ยไม่ใช่ดิ
เอ้ยแต่หนูเจอครั้งแรกหนูรู้สึกว่า
แล้ว
ตอนวันนั้นที่ที่หนูโทรตามที่มาทำนักเก็ต
มามาใกล้ๆมาใกล้ๆขี้เกียจลุกว่ะมาใกล้
อ๋อ
มาใกล้
อยากอุ้ยฟ้า
มาโชว์หุ่นใกล้ๆหน่อยดิ
เออ
ฟ้าเอาเอาโค้กให้ลุงอีกอีก
จ้าจ้า
เอาแก้วใหญ่ไหมคะ
เออ ฮะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
แก้ยายติไหม
เออเฮ้ยยุงเริ่มมาแล้วจุดยุงด้วยอ่ะ
แก้วยายติมีนะ
มีกันยัง
เผาฟางเลยดีก
เนี่ยน้องฟ้า
มียากันยุงค่ะ
อ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ยวคุณนายนุชเห็นหน้าลุงตุ้มครั้งแรกว่าเป็นยังไงนะ
ก็เสียงดัง
เสียงดัง
ดุหนูว่าเฮ้ยทำไมดุจังเลย
เออแล้วไง
จะจะคุยด้วยยังไงดีนะ
เออ
แต่จริงๆเราไม่ได้ดุนะคะ
เข้าหายังไงดีนะ
ดู
ใจดีใจดี
จะจริงปะ
ดูลาดเรา
จริง
<laughs>
ใจดี แต่เห็นครั้งแรกหนูรู้สึกว่าก็หนุนรออยู่ใช่ไหมลุงตุ้มบอกว่า ไหนคนไหนชื่อนุชเนี้ย
ก็เอามาเยอะอยู่นะมัน
อ๋อเหรอ
หนูก็แบบ
ไปหมักแล้วก็ไปใส่
เฮ้ยทำไมแลดุจัง แต่จริงไม่ได้ดุพอรู้จักแล้วไม่ดุค่ะ
ไม่ดุใช่ไหม
ไม่ดุ
เออ
ไปเอา
เอฟ ซี ลุงตุ้มเขาบอกว่าลุงตุ้มดุอ่ะ
ควัน
ฝานี้ไว้
ควันควันควัน ไม่ดุจริงๆแล้วไม่ดุ
เฮ้ยจุดยางกันยุงได้แล้วยุงมาแล้วว่ะ
จุดได้นี่ไงมีมีมี
แล้วกิจไปไหนอ่ะ
ตกปลา
ตกปลาอยู่ค่ะ
มันมันจะได้กินไหมนะไปซื้อกิจเอาตังค์ไปซื้อไป
ไม่รู้จะได้ไหม
เขาอยากตก
เอาตังค์ไปซื้อไป
หนูจะบอกว่าหนูใช้ไม่เป็นยอดเราใช้ไม่เป็นอ่ะ
นู่นนะฮะ คุณ สวามีคุณนายนุชก็ไปตกปลา ไปตกที่นู่นสวนสะใจไปได้กินแน่นอนชัวร์
น้ำปลา
วันนี้มี
หาก่อนนะแป๊บหนึ่ง
วันนี้มีเมนูอะไรมั่งหิวแล้วเนี่ยมีแต่เตรียมอ่ะยังไม่จัดการเลยอ่ะลุงตุ้มหิวแล้ว
เป็นไฟก่อนไหมคะ
เป็นไฟเดี๋ยวกินแล้วจมูกโด่ง
ฮะ
หนูชื่ออะไรลูก
ชื่อจ๋าค่ะ แบบเนี้ยเหรอ
หันหน้ามาดูหน่อยดิ อุ้ยสวยเว้ย
หนูชื่อฟ้าค่ะ
หนูชื่อฟ้า
สวยที่สุดในสวนแล้วค่ะ
<laughs> สวยสิเพราะหนูเป็นลูกสาวคุณแม่นุช
ใช่ค่ะ
<laughs> จ๋าอายุเท่าไหร่แล้วลูก
อายุสิบหกค่ะ
สิบหกมีแฟนเป็นของตัวเองยังลูก มีแฟนได้ยัง
ไม่บอกค่ะความลับ
มันเป็นความลับ <laughs> ไอเด็ก ไอเด็กพวกนี้ไม่ให้ปวดหัวเว้ย ลุงตุ้มเกิดไม่ทันว่ะ วันนี้จะนั่งถ่ายคลิป
แก้ข่าวให้ด้วยนะหนูไม่ได้เป็นคุณนายนะแก้ข่าวให้ด้วยนะ
เออวันวันนี้จะนั่งถ่ายคลิปลุงตุ้มไม่ลุกไปไหนอะได้ได้เก้าอี้แล้วเดี๋ยวหาย
ได้ค่ะ
ลำไยให้หนู
เดี๋ยวบริการให้
มันจะมีฝา
ทำไมไม่กินเหล้าด้วยกันอะคะ
กินเหล้าอ่ะ
เหนื่อยเหล้าเหรอ
เหนื่อยว่ะวันก่อนกินแล้วก็เมา
เออ เธอทำอะไรอ่ะ
พื้นที่ข้างๆก็ก็น่าจะฉลองปีใหม่กันอยู่นะฮะอยู่ในบรรยากาศปีใหม่นี่หลังปีใหม่แล้วล่ะเพราะว่าเขากลับบ้านกลับช่องกลับต่างจังหวัดกันมาแล้วแล้วก็ แวะมาที่สวนนะครับ
อะไรอ่ะเลิศมาก
เป็นไฟ
อ๋อกินอยู่ลูก
กินตกลงได้กินไหม
สงสัยต้องได้ไปตลาดค่ะ ขอคลิปด้วยนะ
ไปที่สวนพี่ดิไป
ไม่เป็นไรค่ะ
ไปสวนสะใจ
หนูว่าไปซื้อน่าจะ
น้ำมันเปิดฝา มันมีมายองเนส
ไปไปที่สวนพี่ไปได้กินแน่นอนชัวร์ <laughs> ปลาที่นี่ฉลาด จะได้กินมันง่ายๆเหรอ เมนูวันนี้มีฮอทดอกย่างใช่ไหม
ใช่ค่ะย่างหมู
เออ แล้วก็มี
เป็นง่ายๆก่อนค่ะนี่เอานี้ดีกว่า
ส้มตำ คุณนายปอ
อันด้านนี้ได้ไหม
ได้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 เออนุชดูแลดีไว้
โอเคค่ะ ดูแลดูแล
ดูแลดีดีว่ะ
เราชวนมาแล้วเราต้องดูแล
มันเริ่มมืดแล้วเนาะ
นี่ไงให้ยอดทำอยู่เอาออกไม่เป็น คือจะหาของเนื่องจากครัวฉันเป็นครัวแบบ
หกโมงกว่าแล้วเนี่ย โซลาร์เซลล์ยังไม่ทำงานนะฮะ ตรงนี้มีโซลาร์เซลล์
ปลาร้ามีสองยี่ห้อนะมีไม้กับ
เอามุมเดียวนะวันนี้ลุงตุ้มไม่ลุกไปไหนละเหนื่อยทั้งวันถ่ายคลิปมาทั้งวันแล้ววันนี้
ได้ค่ะบริการ
บรรยากาศดีดีเตาแก๊สก็มีแต่ก็จะก่อไฟเอา
ชอบแบบนี้นะคะเรียวๆอืมสนุกดีนะคะ เหมือนเราได้เข้าค่ายหรือสักอย่าง
ปีนี้จะสร้างบ้านใช่ไหมคุณนายนุช
สร้างค่ะแต่ยัง
สร้างไหม
เดี๋ยวต้อง
สร้างไหม
ปรึกษาเงินในบัญชีก่อน แต่หนูคิดว่าสร้างนะคะ
จะ ถ้าเกิดเรายังไม่เป็นจำเป็นต้องใช้เราก็ยังไม่ต้องสร้าง
ก็เนี่ยค่ะเวลาเพื่อนมาอะไรมันก็สะดวกดีนะคะ
ไม่เป็นไรก็ยืมเงินเพื่อนมาสร้างถ้าเพื่อนจะมา
เพื่อนก็
เออ
เพื่อนก็บอกว่าไม่ไหวเหมือนกัน
บรรยากาศดีมากเลยเย็นเนี้ย
เธอเธอจะต้มน้ำทำอะไรไหมถ่านมันจะอ่อน
บรรยากาศดี แต่เสียอย่างเดียวมันมียุงนะครับที่สวนนี่มันมียุง
ไหนอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าน้องจ๋า <laughs> สาวขอนแก่นใช่ไหมเนี่ยสาวขอนแก่นใช่ไหม เออ อ่ะเดินสักหน่อยดีกว่าเดี๋ยว เอฟ ซี จะว่าลุงตุ้มขี้เกียจ นะบรรยากาศในสวนของเขามืดแล้วตอนนี้ ก็ยังพอมองเห็นอยู่นะครับ นู่น ท้องฟ้าสีแดงตะวันตกดินไปแล้วครับ นี่รอส้มตำอยู่นะเนี่ยเมื่อไหร่จะได้กินไม่รู้ รู้สึกว่าจะนานเต็มทีแล้วส้มตำอ่ะมันจะได้กินไหมแน่ดูไหนดูดิ
จะได้กินนี่ไง
ส้มตำใส่ผงชูรสไหม
ใส่
ไม่ใส่ได้ไหม
ไม่ได้ไม่งั้นมันจะไม่ถึง
โอ้ลุงตุ้มไม่กินผงชูรส
ได้ได้
ไม่ใส่
เดี๋ยวปอจัดให้
อืม อืมขอขอไม่ใส่ผงชูรสปลาร้ากินได้แต่ไม่ใส่ผงชูรส
ปลาร้าปูกินได้ไหม
กินได้กินได้หมดอ่ะ
ปูนานะ
เออได้ กินได้หมดอ่ะ
ส้มตำอีกถาดแดงไอ้ปอนเอาไปแล้ว
พอนะลุงตุ้มไม่รู้จะถ่ายอะไรแล้วเนาะคลิปวันนี้เนาะ
เออถาดแดงของ
อ่ะพอนะบ๊ายบายบ๊ายบายคุณนายนุชอ่ะ
แม่บ้านค่ะวันนี้ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจ้า
แก้ข่าวนะคะไม่ได้เป็นคุณนายนะคะทรงเฉยๆ
<laughs> ส่งมันได้ส่งมันได้เว้ย